ตรงนี้ตรงนี้พี่วางตรงนี้นะตรงกลางทางเลย
วางทางเข้าอ่ะพี่ เราจำไว้ว่าเราต้องเข้าด้านนี้เขาพอเขาเนี่ยถ้าเรามา
ไม่ โอเค มันจงแจ้งไว้ไหมวะเนี่ย ขับมาไม่ค่อยมองพื้นหรอกเนาะ นั่นคืออันแรกคือมันมากู้อันที่สอง แล้วเราก็จะมาไม่ได้แล้วนะ
อืม
เติ้ลขับรถไปไกลๆเติ้ล เดี๋ยวพื้นมันสั่น เดี๋ยวระเบิดมันบึ้ม โอเคไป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  เป๊ะไหมเป๊ะไหม ระเบิดอุ้ยวาแล้ว
เรียบร้อยตรงไหนน่ะ อ๋อพี่โน้ตมาทางไหนเนี่ย
ระเบิดอุ้ยวาแล้ว เรียบร้อย ตรงไหนน่ะ
ว่าแล้วเห็นอยู่ สนามบินคาตาเลยเห็นแล้ว
เอาพี่โน้ตเข้าสนามบินเลยเหรอ
ระเบิด เออ
โอ้ยพี่โน้ตไปอ้อมออกไปอะพี่
โอ้โดนทุกวันเลยแม่งเอ้ย เราวางไว้เยอะไงเราก็แอบไปวางของเขาไว้เยอะนะจริงๆแล้วอ่ะอย่างปืนนะ
โอเคน่าจะยิงผมโอเคผมเจอรถละ
เดี๋ยวเราปะ
อ๋อเต้ขับบนสะพานเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเคขึ้นรถเต้
ผมชนมันตาย เฮ้ยเชี่ยไม่ตาย
จริงเหรอ
ขี้โกงว่ะ
ชนเลยชนเลยชนเลยพี่ยิงตายพี่ยิงตายไปสองอ่ะอุ้ย
หน้าที่เราเดิน
อุ้ยชิหมามากัดแม่งเอ้ย
ตรงไหนนะเต้
ด้านขวาด้านขวาหัวสะพานด้านขวาเลย มุมที่เราเดินมา
พี่ต้นหมากัดโอ้โห โอ้โหเฟรมพอยไม่พอเกิดแน่เลย เอ้ยยิงกันอยู่
โอเคเห็นแล้วเห็นตำแหน่งแล้วเห็นตำแหน่งแล้ว
มีสองตัว
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยโอ้โหพี่เฟรม
ใช่ใช่
โอม
เสียงมันคนเดินเลย
จะเช้าแล้วนะ
เนี่ยนี่ไงคนพี่น็อต
ยิงชนชนชนมีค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 นชนเลยเต้ชนชนเปิดไฟเต้เปิดไฟเต้เปิดไฟเต้เปิดไฟเหยียบเหยียบมัน
ไม่ตาย ไว้ใช่ไหม
เหรอ
มันมีตัวมีตัวมีตัว
ใช่อยู่ตรงนี้ อือเฮ้ยพี่ไว้น็อตยิงดิพี่น็อต
ไหน
อยู่คนละมุม
บนรถบนรถ
ตัว
บนรถ
เต้พี่อยู่ฝั่งซ้ายพี่อยู่ฝั่งซ้ายหันซ้ายพี่หันซ้ายพี่
โอเคพี่
ขับรถเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ไล่กันไปนู่นแล้วผมตามไม่ทัน
อ๋อนะพี่น็อต
ขับตาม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 เลย
หักดูไบแล้วนะ
ขับตามขับตามพี่ปืนบักไม่เป็นไร
นี่เลยนะพี่
ขับตามเต้ขับตาม
ได้พี่
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
ยิงพี่
ไกลมากเลย
ขับตามขวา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 สุดขวาสุดพี่อยู่ขวาพี่อยู่ขวาเต้ขวาขวาโอ้ยอย่ายิงอย่ายิงพี่เองพี่เองโอ้ยยิงยิง
โอเคพี่ เฮ้ยพี่เราโดนยิงวะ
ที่ยิงอยู่นี่คือใครอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตีแล้ว อัน
ใช่ครับ
ลูกหมดลูกหมด
พี่วิ่งแล้ว
ไม่โทษไม่โดนเต้
อ๋อตำรวจดิ
ไปอยู่ไหนตอนนี้
ผมอยู่เนี่ยบน
เต้เต้คำนี้เต้คำนี้มันยิงแล้วมันยิงแล้วเต้คำนี้เต้คำนี้ลูกหมดลูกหมดลูกหมดหนีหนี วิ่งวิ่ง
A few moments later.
พวกเรารอดมาได้ไงวะ
ไม่รอดไม่รอดเขาไม่เรียกรอดอย่างเงี้ยไอ้ไว้อะรอดไปได้ยังไง
ไม่รู้ เออ
ในเขาดูขี้กากไปที่ขึ้นแล้วมั้งเนี่ย
คือตอนเนี้ย
นอนทะดูเท่าไหร่
คือแบบเจ็บไปถึงทรวงในอ่ะพี่ไม่ได้ใส่กางเกงแล้วคลานอยู่กับพื้นเป็นชั่วโมงแล้วมั้งนี่มันเป็นปืนยุคเก่าวะพี่
ใช่ใช่ปืนเก่า
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าแรงกว่าแปดห้าอยู่
ทำไมมัน
เอ้ยพี่โน้ตใจเย็นพี่
เรียบร้อยแล้วล่ะ ฮึบ น่าได้แล้วมั้งล้อล้อโดนนี่อยู่
ถ้าคนมายิงเราตอนนี้คือก็ไปหวั่นกันหมดเลย
ใช่
มุม
เฮ้ยมารถมา
รถมา
ดักยิงเลยนะหมดแม็กเลยนะ
โอเคโอเคโอเค
ซ้ายขวาหมดแม็ก
พี่มุมได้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  พร้อมพร้อม
ยิง
ยิงยิงยิง
โอ้ยหัวพี่โอ้ย
ตายไหม ตายไหม
ตายตายบนบนหยุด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 วิ่งวิ่ง
ผมเห็น
พี่ผม
บน
ไม่รู้ใหม่คันไหมอ่ะ
เต้นเอารถเต้นเอารถเต้นเอารถบนบนบน
ผมเจอศพตรงนี้
ผลักรถผลักผลักรถรอผลักรถรอ
ผลักรถผลักรถคนหนึ่งผลักรถคนหนึ่ง
อุ้ยของเต็มมากอะสไนพี่ไว้เจอ
ยิบ
กี่ตัว
สไนแล้ว
ยิบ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 ของ
กี่ตัว มันมีกี่ตัว
ผมเห็นตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ไปไปไปเดี๋ยวช่วยคนเฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิง
ป่าผมยิง
เอา
ยิงอะไรยิงอะไร
พี่ไปเคลียร์ศพนู้นหน่อยศพนู้นของแน่น
มันมากันสามสี่ตัวเลย
ไปเคลียร์รถให้ก่อน
มันโยนปืนลงพื้นมันโยนปืนลงพื้นเก็บปืนมาด้วย
เร็ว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 
เร็ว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 ผลักรถผลักรถไว้ผลักรถได้ไหมโอ้ยสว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 ยไปไปไปโจนโจน ปน โอ้ยแม่งเอาแค่หกก็พอปืนทิ้งแม่งแล้ว เก็บปืนเก็บปืนเก็บปืนเฮ้ย
เฮ้ย
ซ้ำศพซ้ำศพต้นคนไม่ได้
เติ้ลเติ้ล ยิงยิงกด search กด search กด search ไว้สตาร์ทรถไว้สตาร์ทรถ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วมาเหยียบศพมาแล้วก็โยนขึ้นรถเลย
เหยียบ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 เร็ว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 
เข้าไม่ได้พี่เข้าไม่ได้
ปืนแน่นปืนแน่น
พี่เคลียร์ศพให้หน่อย
หูปืนแน่นสัตว์
เก็บกระเป๋าหน่อยเก็บเก็บกระเป๋าไปหน่อย
แบบเป๋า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 หูปืนแน่นสัตว์
เอากระเป๋ามาเก็บรถพี่เอากระเป๋ามาเก็บ
แน่นสัตว์
เก็บ
รถนี่
ใครยังไม่ใส่กระเป๋า
นี่นี่นี่
เอ้ย
อ่ะเต้เก็บกระเป๋าไปหน่อย
ผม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 ต้อง search ต้อง search
กด search กด
รถเต็มแล้วเนี่ย
search กด search กด search เดี๋ยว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 
โอเคพี่ไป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 
เป่านี้ฟูกระเป๋านี้ฟูกระเป๋านี้ฟู
พี่โน้ตกระเป๋าไม่ได้เข้ารถพี่
พี่กระเป๋านั้นกระเป๋านั้นทิ้งกระเป๋านั้นทิ้งกระเป๋านั้นไม่มีของเก็บปืนยังเก็บปืนยัง
ไปก่อนไปก่อนพี่ไปก่อนไปก่อน
ไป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 
ไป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 ขึ้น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 
ไปเหอะไปเหอะไปเหอะไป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 วิ่งวิ่งวิ่งสตาร์ทรถสตาร์ทรถ
ของแน่นมากของแน่นมาก
ของแน่นมาก
เอาใครทิ้งปืนแล้วนะ
อุ้ย
ไปที่ปืนบนรถโยนโยน
ไอ้
ผมผมเก็บไว้
ขึ้นรถหน่อย
ยอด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 
หน่อยเก็บไว้หน่อย
ไอ้เต้
โยนโยนโยนขึ้นรถยัง
แป๊บ ยังยังยัง
ยัง
ไม่
ไปที่ปืน
พี่
ได้
ไปเหยียบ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 อย่าเพิ่งถอยดิ
ตรงตรงไว้ตรงไว้ตรง ไว้ตรงตรง
ตรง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 
ไปพี่ไว้ตรงไป
ตรงก่อน
ตรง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 
ตรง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 หยุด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 
เอาพอ โยนขึ้นรถโยนขึ้นรถ
โยนไม่ได้โยนไม่ได้
เต็ม รถมันเต็ม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโยนของทิ้งโยนของทิ้งโยนของรถทิ้ง
หายแล้วผมลง ผมลงมาไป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 
ตรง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 เดี๋ยวตรงตรงก่อนตรง
ตรงเลยตรงเลยตรงก่อน โยนของทิ้งอยู่
ตรงไป
ตรงตรงตรง เร็วเร็วเร็วเฮ้ยเก็บช่องว่างแล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว เร็ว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 
เก็บยังเก็บยัง
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ขึ้นขึ้นขึ้นไป
ไปสตาร์ทรถสตาร์ทรถ
ไปไปไป
ไปไป
ไปไปพี่โยนของทิ้งหมดแล้ว
ไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงนี้
สตาร์ท ซ้ายซ้าย
ไปไปไป
หนีเลยหนีเหยียบเหยียบคันเร่ง วิ่งวิ่งไปไหนก็ได้ไป
วุ่นวายจัดอะ
ไปยิง
ต้นยิง
ตัวซอมบี้ระเบิดวิ่งตามผม
พี่มาแล้วน้อง โทรเล่นแป๊บเอ้ยเตะ อุ้ย
เรียบร้อยผมจัดการแล้ว ผมลงมาเคลียร์ซอมบี้ทุกคนครับจะได้เดินมาสบาย
เต้นครบครบทุกลงยังเต้นสามลงเนี้ยลงโค้งอ่ะ
เหลืออีกโลงหนึ่งพี่
เรียกรอนิดนึงพี่หาทางไป
โอเคฝากดึงเต้ด้วย ช่วยพี่ตรวจหาระเบิดหน่อยครับเฮ้ยผมนี่เดี๋ยวก็ตุ้มตามฮะแป๊บหนึ่งใจเย็นๆ กินข้าวโอ๊ตเรียบร้อย
เจ็ดนาทีใช่ไหมยังทันอยู่แหละ เอ้าไม่มีทางลงเหรอแถวเนี้ย
เรียบร้อย
ทำไมเต้
อุ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เอ้าไม่มีทางลงเหรอแถวเนี้ย เรียบร้อย
อุ้ย
เฮ้ย อะไร
ใครมันเล่นอาหารเลย อุ้ย
ไม่โดนระเบิดสักวันนอนไม่หลับจริงๆวันนี้
ไม่โดนระเบิดสักวันนอนไม่หลับจริงๆวันนี้
โอ้โหใครแม่งวาง
พี่โน้ตสายโดนมาโดนกับดักนี่หว่า
โด
แต่ร่างกายยังขาดน้ำอยู่นะ
กันหน้าโคตรออฟโรดเลยเห็นไหม
เฮ้ยได้
เฮ้ยพี่น้อง พี่น้อง
เกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรสถานการณ์ปกติเต้นจะตกใจ เต้นเฮ้ยอยู่เปล่า เฮ้ย
เฮ้ย
เส้นทางถ้ามีอุปสรรคขวางน้ำเอ้ย เรียบร้อยหิน
จุบจุบไปทีนึง
โอ้
เส้นทางนี้เส้นทางแบบนี้มันมัก
นั่นไงนั่นอื้อเต้แม่งเอ้ยเรียบร้อยขาลองรถ
มันมักปลอดภัย
พี่เติ้ลพี่เติ้ลชนดิ
รอด้วยเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งชนอย่าเพิ่งชนพี่รถจะรถเตะรถเตะ ใจเย็นใจเย็น ลง แป๊บหนึ่งไว้
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ไว้รอก่อน
เอาเต้นเต้นผ่านพี่เต้น
ต้องงัดใต้
เฮ้ยทับหัว
เอ้ยเดี๋ยวผมจัดการต่อเอง
พี่ระเบิดหน้าตาเป็นไงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าทำกู
เอาเอาเดี๋ยวผมขึ้นแล้วผมขึ้นแล้วมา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 คิดได้แล้ว
โอเค
ทางนี้เหมาะกับการวางระเบิดมากเลยไม่อยากเข้าเลยฮะ
โอ้โหแม่งเอ้ยสองคันนี้
แป๊บหนึ่งเสื้อแจ็คเก็ตอยู่ในรถคันไหนมีเสื้อแจ็คเก็ตบ้างหนาว
เฮ้ยเตะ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 โอ้โหไปเวียน
ผมไปเริ่มใหม่ก่อน
ไปเวียนรถขึ้นมาไปเวียนรถขึ้นมา อ่าชนอีกแล้ว
สนใจเปลี่ยนโชเฟอร์ไหมพี่
โอ้โหเห็นโชเฟอร์ไอ้คันนู้นเครื่องดับไอ้คันนี้ขับชน
เอาคันนู้นเปล่า
พี่คุยคันไหนอ่ะ
ตื่นเต้นทุกการเดินทางพี่
เนี่ย ทำไม พี่ถามจริง พวงมาลัยไม่ดีเหรอ
เออไอ้ไบ
ไม่พี่
จุบต้นไม้เครื่องดับ
ไอ้ไว้แม่งหลอกล่ออะ
ไอ้ไบมันโลกอ่ะเอ้ยควันดำออก ซ่อมให้หน่อยซ่อมให้หน่อย
โอ้ย
จอดรถ เอ้ยดูเขาดิฟดิเป็นไงอ่ะ
ดิฟขวางโลกอะ
เออขับปาตูนอะเป็นไงเอ้ยยักยักนี่เอ้ยโชว์หนึ่งหนึ่งที
ตอนนี้ขวางโลกพี่ดู
ดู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  บอกแล้ว
ไปถูกทางใช่ไหม
อะไรอะครับเติ้ล
โอ้รถดับเลยรถดับเลย
รถดับอีกแล้ว
เต้ระวังชนต้นข้าวโพดนะเว้ย รถหักเลยนะ
พี่รถละ โอ้โหดีนะมีก้อนหิน
เบรกแล้วเบรกแล้ว
โอ้โหถ้าไม่มีก้อนหินนี่ตกน้ำแล้วอ่ะ
โอ้โห
นี่ไงเจอสะพานแล้วเจอสะพานแล้ว
ต้องข้ามสะพานต้องข้าม
ออกขวา
โอเคโอเค
สะพาน
ออกขวาเนี่ยออกขวาเนี่ยก็ถึงเส้นแล้ว
โอเคพี่เจอสะพานแล้วพี่เจอสะพานแล้ว
พี่โน้ตผิดทางพี่โน้ตผิดทางพี่โน้ต
เฮ้ย เรียบร้อย
ไม่อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เชื่อพี่ดิ
เฮ้ยโอ้โห
พี่เรียนมา
สุดยอดพี่
พี่เรียนมา
ผมไม่มาได้ไงวะน่ะ
มันมีคนออนเราก็ดักยิงปังปังเก็บ fame point
สวยแล้วว่ะพี่โน้ต
ทั่วไปไหม
สวยแล้วว่ะรถน่าจะไม่ขึ้นว่ะ
เอาเติ้ลทำไงทีเนี้ย อ๋อตัดต้นไม้ตัดต้นไม้เออตัดต้นไม้สุดยอดครับ
มีขวานปะ
ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ นี่แหละ ไปอ้าว
ไม่กระดิก
อะไรกระโดดอยู่ข้างหลังเฮ้ยหมีโอ้โห
ยิงมันพี่ยิงมันยิงมัน
พี่สลบ พี่สลบ
ที่สลบ
ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง Youtube นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ